สวัสดีครับ สวัสดีสมาชิกใหม่ทุกๆคนด้วยนะครับ ยินดีต้อนรับกับหน้าเว็บ IMI_HERO นะครับ วันนี้ผมจะมาสอนเพื่อนๆนะครับ เข้าเล่นเกมพวกคาสิโนนะครับ ใครยังเล่นไม่เป็นนะครับ ให้เพื่อนๆทำตามวิดีโอนะครับ กดคลิกคำว่าเมนูเกมนะครับ ล็อกอินใส่รหัสผ่านเข้ามาแล้วนะครับ กดคลิกเข้าไปได้เลยนะครับ ตรงนี้ก็จะมีบอกนะครับ ก็จะเป็นจะพวกกีฬานะครับ คาสิโนเกมเห็นไหมครับ หวยชนไก่นะครับ ก็จะมีประมาณนี้ให้เพื่อนๆเลือกเล่นนะครับ ใครที่จะเล่นคาสิโนให้เพื่อนๆกดคลิกเข้าไปได้เลยครับ ตรงนี้นะครับก็จะอยู่ในค่ายของคาสิโนแล้วนะครับ ก็จะมีหลากหลายเกมให้เพื่อนๆเลือกเล่นนะครับ จะรวมของคาสิโนนะครับ เหมือนเราไปอยู่ในบ่อนจริงๆแล้วครับ ให้เราเลือกเล่นนะครับ เพื่อนๆชอบเกมตัวไหนก็สามารถเข้าไปเลือกเล่นกันได้เลย วันนี้ผมจะเล่นของค่าย Sexy Baccarat นะครับ Sexy Baccarat ให้เพื่อนๆดูนะครับ เราสามารถปรับเปลี่ยนเป็นภาษาไทยได้นะครับ ทางขวามือด้านบนนะครับ กดติ๊กแล้วก็เปลี่ยนภาษาไทยได้เลยนะครับ ปรับเปลี่ยนเป็นภาษาไทยนะครับ ทางเว็บเป็นระบบออโต้ไม่ต้องโยกเงินหรือว่าโยกเครดิตเข้าออกใดๆทั้งนั้นนะครับ เงินจะรวมกันหมดเลยนะครับ เราเข้าห้องไหนเงินจะไปทางนั้นนะครับ IMI_HERO นะครับ ฝากถอนเร็วมั่นใจ ร้อยเปอร์เซ็นต์ นะครับ ตรงนี้เพื่อนๆก็สามารถเลือกห้องเข้าไปเล่นได้เลยนะครับ ตอนนี้ผมจะเข้าไปเลือกห้องแล้วก็เล่นให้เพื่อนๆดูนะครับ เราสามารถเปลี่ยนชิปเงินได้นะครับ ตรงกรอบสีแดงๆที่ผมทำลูกศรชี้ไว้นะครับ กดคำว่าตั้งค่านะครับ กดคำว่าตั้งค่านะครับ เห็นไหมฮะ เราก็สามารถเลือกชิปว่าจะแทงเท่าไหร่เท่าไหร่นะครับกำหนดสูงสุดไว้เท่าไหร่นะครับ ตรงนี้ก็แทงขั้นต่ำอยู่ที่ สิบ บาทนะครับ วิธีการเข้าเล่นของคาสิโนก็ง่ายๆนะครับ วันนี้ผมก็ขอตัวลาไปก่อนนะครับ สวัสดีครับ